ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันที่ สิบหก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับดาวไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนอะไรยังไงกระทบคู่มิตรคู่ธาตุนะสัมพันธ์กาลกินีหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียล่ะนะครับทำยังไงถึงจะให้หนักกลายเป็นเบานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุประมาณเรือนนั้นภพนั้นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินการพัฒนาตนความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาละนะครับในช่วงของนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีตนุรักของเราเนี่ยนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนะครับกัมมะแล้วได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนนี้ถือว่าเดินดีนะครับนะอีกภพเดือนหนึ่งนะถ้าบังเอิญเรามีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเขาเรียกว่าจะมีปัญหาเรื่องของการงานนะครับดาวเจ้าเรือนอาลีอาลีมากรรมะนะครับก็จะมีในเรื่องของการงานยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทำงานไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นะครับก็จะมีปัญหาในลักษณะต่างๆเนาะก็ให้ระมัดระวังไว้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะให้ชาวราศีพฤษภนะครับเจริญก้าวหน้าในที่การงานนะครับแล้วถ้าเกิดมันเสียเนี่ยแก้ยังไงนะครับปรากฏว่าหน้าที่การงานเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเราทำงานนะถ้าเราเป็นลูกน้องหรือเป็นคน ช่วยทำงานเนี่ยนะครับหัวหน้างานสั่งงานอะไรก็พยายามทำให้มันเสร็จให้มันไวก่อนกำหนดนะครับเพราะสายฟ้าฟาดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะว่องไวถ้าเราทำอะไรมันช้าๆเอื่อยๆอะไรประมาณนี้เราอาจจะถูกเพ่งเล็งได้นะครับมีงานมีหน้าที่อะไรยังไงก็พยายามทำให้มัน เสร็จก่อน นะครับเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้จะให้คุณกับดวงชะตานะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับก็เวลาคิดอะไรแผนการอะไรยังไงคิดรอบคอบแล้วนู่นนี่ก็ลงมือทำเลยนะครับมันจะได้ประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่รวดเร็วนะครับเวลาทำอะไรเนี่ยต้องรวดเร็วแต่ในความรวดเร็วเนี่ยต้องอย่าประมาทนะครับในลักษณะต่างๆนะก็ตามหลักเกณฑ์นะครับพิจารณาอะไรยังไงให้มันถูกต้องนะครับตามกฎเกณฑ์ก็ดำเนินการให้มันไวที่สุดก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับนะส่วนในเรื่องของภพอรินะครับอริกรรมะนะถ้ามีปัญหาเรื่องของการงานหรืออะไรพยายามเคลียร์ให้มันจบนะครับอย่าดองไว้อย่าแช่ไว้นะถ้ามีปัญหาเกี่ยวเพื่อนร่วมงานหรือมีอะไรเงี้ยนะครับพยายามเคลียร์ใจกันนู่นนี่นั่นให้มันไวนะครับก็อย่าปล่อยให้มันนานอ่ะนานมันก็ทุกข์นะครับเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าวิถีชีวิตเนี่ยมีปัญหานะครับเราก็พยายามเคลียร์ให้มันจบนะครับจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะไพ่บอกประมาณนี้นะนะครับทำอะไรก็ทำให้มันว่องไวนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวหลักทรัพย์ขอเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินญาติพี่น้องนะครับนะหรือความสุขที่ทำงานความสุขที่บ้านได้หมดนะครับณตอนนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าไปในจุดที่ดีนะครับคนที่มีดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุเนี่ยไปอยู่ในภพของสุภะนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเขาเรียกว่าอสังหา ที่เรามีนะครับหรือการศึกษาที่เรามีนะฮะจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะครับความชำนาญการที่เรามีในลักษณะต่างๆนะจะให้คุณเพราะว่าเวลาพันธุไปสุภะเนี่ยนะหมายถึงว่าความรู้ความสามารถของเราเนี่ยมีราคานะคนเขาก็อยากจะมานะครับจ้างงานเราหรือมาให้คำให้เราอ่ะเป็นที่ปรึกษานะย้ายเข้าไปในราศีมังกรในวันที่สิบห้าถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่สามสิบแปดนะก็ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ในช่วงเดือนนี้ให้คุณกับชาวราศีพฤษภแบบปังปุริเยเลยนะครับนะแล้วจะขายที่ขายทางหรืออะไรก็จะมีราคานะเพราะว่าพันธุแปลว่าอาสังหาริมทรัพย์สุภาแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนแปลว่าอุแปลว่าความสำเร็จนะก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ปังปุริเยยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับได้ไพ่สกันดะแปลว่าไพ่เข้าหานะถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีคนมาติดต่อเกี่ยวเรื่องของเอ่อติดต่อซื้ออสังหานู่นนี่นั่นก็พยายามตามผลงานหน่อย นะพยายามพูดพยายามถามนะว่าคุณติดปัญหานู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยนะก็ช่วยกันแก้ไขไปแต่ว่าไม่ได้ไปสร้างความรำคาญให้เขานะนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาตั้งใจซื้อจริงเราก็แค่อำนวยความสะดวกนะแต่ถ้าเกิดคนที่เขารำคาญคือเขาไม่ได้ตั้งใจซื้อจริงนะเขาแค่มาสืบราคาหรือแค่มาถามข้อมูลเฉยๆนะเราก็ต้องแยกให้ออกว่าคนไหนมาถามข้อมูลนะคนไหนตั้งตั้งใจจะซื้อจริงนะครับเราก็ติดตามผลงานนะครับนะเพราะไพ่ใบนี้นะครับพระขันธุกุมารเนี่ยขึ้นนกยูงไปทำภารกิจหน้าที่แล้วได้พรจากองค์พระพิฆเนศน้องชายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหอยสังที่แปลว่าชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินแปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองที่แทนที่จะรอคนอื่นเข้ามาติดต่อเราเองต้องเสาะแสวงหาคนที่จะมาซื้อของเรานะคนที่จะมาร่วมทำนู่นทำนี่กับเราเพื่อให้ การก่อร่างสร้างตัวของเราประสบผลสำเร็จนะครับนะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไป นะเรามาดูกันต่อดาวพระอังคาร นะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศนะที่แปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันคาด การไม่ได้เดาไม่ได้นะมันมาโดยปัจจุบันทันด่วนนะนะครับส่วนที่ภพเรือนนึงดีนะเขาเรียกว่าภพดาวเจ้าเรือนปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมากุมลัคนาอันนี้ถือว่าให้คุณนะ นะแปลว่าเราเองเนี่ย มีคนแวะเวียนเข้ามาหาแสดงว่าเราต้องมีอะไรที่มันดีนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับเขาถึงเข้ามาหาเรานะอาจจะมีสิ่งที่เขาต้องการอาจจะมีสินค้าที่เขาต้องการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเรามองในเรื่องของความรักก็แปลว่าเราเองจะเนื้อหอมนิดนึงเพราะจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเราเยอะนะครับมานำเสนอตัวเองมาโปรโมตตัวเองนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวเนี่ยได้ทั้งตำแหน่งปะได้ทั้งตำแหน่งราชาโชคนะครับนะก็เข้ามานะทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วล่ะว่านะครับจะพิจารณายังไงนะก็พยายามดูคนที่มันไม่มีคู่นะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะเพราะว่าช่วงนี้ปัญหาเรื่องรักซ้อนเนี่ยเยอะมากนะครับนะอ่ะนะอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับวินาศเนี่ยแปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันวินาศมาทับลัคนาโดยมีสาเหตุมาจากคู่สัญญาเนี่ยนะครับเวลามีคนเข้ามาจีบหรือยังไงดูให้ดีๆว่านะครับภาระพันธะอะไรของเขาหมดหรือยังนะครับนะแล้วก็ดูดีๆนะครับบางครั้งอาจจะเข้ามามีนัยยะซ่อนเร้นในลักษณะต่างๆเนาะถ้าเกิดดาวพระอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะชัดนะครับว่าเข้ามาเนี่ยทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือทำให้เราว้าวุ่นใจนะครับในลักษณะต่างๆเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่จะออกภพนี้เยอะนะครับก็คือเราก็เป็นคนที่สามารถเลือกคนเข้ามาในชีวิตได้นะครับหรือเลือกคู่สัญญาเข้ามาในชีวิตได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่พระแม่คงคานะครับนะคือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่แบบว่า เออจำยอมหรือฝืนทนอ่ะ นะ ปฏิเสธไม่ค่อยได้นะครับนะถามว่าพระแม่คงคาเนี่ยเขาอยากจะให้ใครเอาพวกเอ่ออะไรมาลอยในแม่น้ำท่านไหม ท่านก็ไม่ได้อยากนะเพราะว่าความเชื่อของชาวอินเดียเขามีความรู้สึกว่าแม่น้ำคงคาเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับนะความเชื่อก็คือถ้ามาอาบน้ำชำระร่างกายนะครับก็จะทำให้เกิดมงคลขึ้นนะครับแม้แต่คนที่วายปานไปแล้วก็ยังต้องนะครับมาอยู่ตามข้างๆสระแม่น้ำคงคานะพระแม่คงคาก็เลยอยู่ในจุดที่ว่าเอาละความเมตตามีอะไรมีแต่ว่าบางครั้งมันเป็นลักษณะฝืนใจทำหรือจำยอมนะในลักษณะประมาณนี้นะทีนี้ก็มาเปรียบเทียบกับตัวเราเองเนี่ยนะครับเวลาคนเข้ามานู่นนี่นั่นก็ให้ดูนะถ้าเราเต็มใจทำให้ก็ทำไปนะแต่ถ้าเกิดเราไม่เต็มใจหรือเรารู้สึกอึดอัดนะครับเราก็ต้องมีนะครับคำพูดนะครับหรือการบอกกล่าวอะไรที่นะครับอารมณ์อร่วยแล้วก็ทำให้แบบไม่ให้แตกหักกันนะครับอันเดียดีกว่านะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าผู้ขอเนี่ย นะครับนะย่อมเป็นที่เอื้อมระอาของผู้ให้ นะครับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้ขอชั้นใดนะครับก็คนที่เข้ามาหาเราก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะเราก็พิจารณาดูนะครับว่าเป็นยังไงละกันเนาะนะแต่บอกว่าเลยไพ่พระแม่คงคาเนี่ยเป็นไพ่ที่จำยอมนะแล้วก็ไพ่ที่ใจดีอะไรประมาณนี้นะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนรายได้นะครับกระแสเงินสดแหล่งที่มาของการเงินการทองนะส่วนอีกภพเรือนหนึ่งในภพปุตตะที่แปลว่าบุตรหลานบริวารการลงทุนนะครับและการริเริ่มนะครับการพัฒนาบุตรหลานได้เหมือนกันนะครับณตอนนี้นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินนะตกมรณะ การเงินตกมรณะก็แปลว่านะครับการเงินการทองมีปัญหาจะหยิบจะจ่ายอะไรยังไงก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะและส่วนใหญ่ก็หมดไปครับตามใจตัวเองเพราะว่าปุตตะก็มรณะเหมือนกัน นะปุตตะแปลว่าการเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรก็ซื้อนะถ้าเป็นในเรื่องลักษณะของเรานะนะครับก็ให้อดทนไว้หน่อยนะครับเวลาจะซื้ออะไรยังไงก็เอาที่มันจำเป็นนะครับถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่บุตรหลานลูกหลานนะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองในลักษณะต่างๆนะครับก็นะก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะส่วนใหญ่ก็อาจจะมาหยิบยืมนู่นนี่นั่นหรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรของเขาก็สุดแท้แต่นะเอาเป็นว่าสุดท้ายเราก็นะครับเสียใจหรือผิดหวังได้เช่นกันนะการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะตกมรณะก็พยายามนะอย่าไว้ใจบุตรบริวารลูกน้องมากนะครับบางคนเนี่ยทำธุรกิจธุรกรรมค้าเนี่ยนะครับจ้างลูกน้องซะเป็นส่วนใหญ่ตัวเองก็นะครับไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับนะก็ต้องพึ่งลูกน้องบางครั้งก็อาจจะนะครับเสียใจที่มีสาเหตุมาจากบุตรบริวารลูกน้องได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวการเงินดาวลงทุนเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะมันตกเสียนะเดี๋ยวเรามาดูซิหนักให้กลายเป็นเบาทำยังไง นะครับ เอาล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าไพ่มัสยาไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับจริงๆเป็นไพ่ที่เอ่อเขาเรียกไพ่หมดเคราะห์นะครับไพ่เนี้ยเกิดจากการที่ว่าน้ำจะท่วมโลกนะครับนะพระนารายณ์ก็เลยแปลงเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็อมสิ่งมีชีวิตในปากของท่านหลังจากที่ผ่านภัยพิบัติต่างๆท่านก็คายนะครับนะสิ่งมีชีวิตออกมานะครับก็เปรียบเสมือนเรานะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆก็ขอให้อดทนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นในเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นของเราไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในเชิงของเอ่อหลักความเป็นจริงนะครับให้สังเกตดูว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุของทุกข์นะครับที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็พยายามค่อยๆแก้ค่อยๆปรับไปนะทุกข์คุณก็จะหมดเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่บททุกข์นะให้เราดูซิว่าปัญหาของเราเนี่ยนะครับมีหนทางแก้ไขอะไรยังไงได้ไหมแล้วค่อยๆแก้ไปนะแต่ถ้าเราดูแล้วทุกมุมแล้วมันแก้ไม่ได้อันนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมเป็นเคราะห์กรรมเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของการแบกนะบางทีมีรายได้เราคนเดียวแต่เลี้ยงทั้งบ้านห้าคนหกคนเจ็ดคนเนี่ยแล้วคนอื่นก็นะครับบางทีเป็นเด็กบ้างบางคนเป็นคนแก่บ้างบางคนเป็นคนป่วยบ้างนะเราก็เลยแบกภาระถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเห็นใจจริงๆนะครับนะก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะขอให้เราเองเนี่ยมีโชคมีลาภ นะครับนะขอให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จเรื่องของการงานจะได้มาเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่หมดเคราะห์นะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึง นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมีนนะเราจะเรียกว่าภพราภะ นะราภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนมรณะนะมรณะก็แปลว่ามรดกได้การเปลี่ยนแปลงได้การย้ายถิ่นฐานได้นะครับสุขภาพร่างกายนะครับได้โรคภัยไข้เจ็บได้นะครับมรณะนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะเอาละมุมดีก็คือว่านะครับได้มรดกนะครับหรือได้สินไหมทดแทนนะครับหรือได้อะไรที่มันมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้ นะครับนะหรือสูญเสียแล้วถึงจะได้ก็ได้อ่าอะไรประมาณนี้หรือไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเสียหายให้กลับมาดีนะทำให้เกิดโชคลาภก็ได้ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีในราศีมีนลงทุนน้อยได้กำไรมากนะครับใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองมีรายได้การเงินการทองนะครับอันนี้ถือว่าดีนะนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับราภะเป็นเกษตรเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนเหยียบเสือมือเปล่าอ่ะใช้แค่ความรู้ความสามารถก็ได้ตังค์แล้วนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะครับก็ถือว่ามีนักเมตตามหานิยมนะครับพอสมควรเลยนะครับเวลาดาวพฤหัสบดีนะครับโยกหลังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซินะไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่พระศิวะนะครับไพ่นี้ก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่นิ่งนะนะครับเขาเรียกพิจารณาบางสิ่งบางอย่างอย่างลึกซึ้ง นะจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับเราจะไม่ทำด้วยความคึกคะนองเราจะไม่ทำด้วยการขาดหลักการต่างๆนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่พิจารณาถึงหลักความเป็นจริงทุกเรื่องนะครับเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับนะเราใช้ปัญญาในการวิเคราะห์แยกแยะนะครับเราเองก็จะนะครับเจอเรื่องร้ายๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าเจอเรื่องดีๆก็นะครับมันจะได้แบบต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับเพราะเราเข้าใจถึงหลักการหรือเหตุผลนะครับของการได้มาซึ่งโชคลาภหรือลาภผลในลักษณะต่างๆเนาะก็ต้องบอกว่าใช้สติมากๆนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาล่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะสุภะก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคนอุปถัมภ์ค้ำจูนความสำเร็จนะครับการศึกษาเอาเป็นว่าสิ่งดีงามทั้งปวงแน่นอนนะครับตอนนี้ นะก็เป็นการย้ำนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตรส่งผลให้ดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรเนี่ยตรงเนี้ย ไปอยู่เนี่ยบ้านนี้เขาเข้มแข็งไงแล้วเขาเป็นคู่ธาตุกันก็แสดงว่าชาวราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวได้ดีนะครับเป็นช่วงที่หลักทรัพย์มีราคานะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างๆก็นะครับยินดีด้วยนะครับถือว่า ดาวเสาร์เนี่ยนะครับให้คุณกับชาวราศีพฤษภแบบดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะเวลาดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยกับบ้านตัวเองสามสิบปีเป็นครั้งนะแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในแกนถึงกันเลยนะครับเขาเรียกว่าธาตุดินถึงกันเลย นะครับก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีพฤษภประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่ปาลสุรามนะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับมาเตือนมากกว่าการที่คุณจะประสบสำเร็จหรืออะไรยังไงคุณต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับเพราะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ใช้โทสะใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลนะครับนะจนทำให้ กษัตริย์นะครับนะเสียชีวิตหมดเลยนะเพราะลัทธิพราหมณ์นะฆ่าเลยนะท่านฆ่าคนเดียวด้วยนะนะครับหมดโลกเลยนะเพราะความหลงผิดไงคิดว่ากษัตริย์นะครับเอารัดเอาเปรียบนะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับนะทีนี้เนี่ยปาลสุรามเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปในเรื่องของความมุทะลุดุดันความกล้า นะถ้าข้อดีก็เอาละกล้ากล้าทำนู่นกล้าทำนี่อ่าแต่ข้อเสียคืออย่าหลงผิดแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่หลงผิดไม่อะไรก็สามารถประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆได้แต่ไพ่นี้เป็นไพ่ขี้โกรธด้วยนะไพ่โมโหโทสาอะไรเงี้ยพยายามลดลดพวกนี้นะครับคุณถึงจะนะครับประสบผลสำเร็จได้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูเนี่ยก็ทำให้ชาวราศีพฤษภเซ็งกันพอสมควรนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศ นะก็แปลว่าวิถีชีวิตตกวินาศก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอาจจะเกิดจากตัวเราเองหรืออาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดคนสนิทญาติพี่น้องออกได้หมดเลยนะมันเลยส่งผลให้เราบางครั้งมันก็เบื่อบางครั้งมันก็เซ็งนะฮะในลักษณะต่างๆนะเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับกัมมะตกวินาศเนี่ยมักที่จะ มีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น นะยิ่งคนไหนที่ทำงานแบบไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกกักขังได้เหมือนกันนะนะครับเพราะในเรือนวินาศเนี่ยแปลว่ากักขังจองจำขาดอิสรภาพหรือโลกส่วนตัวสูงนะครับมันจะออกลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกเวลากรรมวินาศเนี่ยก็ให้มีสติในการดำเนินชีวิตนิดนึงนะครับมันก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับนะในลักษณะต่างๆนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่ นะครับจะเสริมนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็โอเคได้ไพ่นารัตมุนีนะครับนะคือไพ่นารัตมุนีเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่เดินทางนะ ไพ่เดินทางไปรอบโลก ไพ่เสาะแสวงหาและไปเนี่ยไปอย่างมีความสุขด้วยเพราะท่านเล่นดนตรีไปไงนะนาราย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 อะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งนะครับนะการที่วิถีชีวิตเรามีปัญหาการงานเรามีปัญหาเนี่ยนะครับก็ขอให้เราแก้ไขปัญหานะครับอย่างมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็อย่าไปเครียดนะครับกับมันมากนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่านะบางคนก็อาจจะเส้นผมบงภูเขา นะครับบางครั้งแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเรามองไม่ออกเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาคนอื่นนิดนึงนะครับว่าเอ้ยปัญหานี้เกิดอย่างนี้แก้ยังไงอะไรยังไงแล้วก็เราก็เอาปัญหานะครับมาประมวลผลนะครับว่าเราพอที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างไหมนะแต่ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่า นะครับเป็นไพ่ที่เสาะแสวงหานะครับนะความเจริญก้าวหน้าให้ตัวเองนั่นหมายความว่าเอาละนะครับกรรมวินาศและได้ไพ่นารัตวินีเนี่ยเขาเรียกว่าให้นั่งเพ่งพิจารณาว่าเออตลอดระยะเวลาเนี่ยนะที่เราทำงานมาอะไรประมาณนี้เราประสบผลสำเร็จเพราะมีเหตุปัจจัยมาจากไหนนะครับและเราล้มเหลวเราผิดหวังเนี่ยมีสาเหตุมาจากตรงไหนนะในเมื่อเรารู้แล้วนะครับนะอันไหนดีก็พยายามพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอันไหนเสียเนี่ยก็พยายามลดละเลิกนะครับเพื่อที่ว่าเราเองเนี่ยจะได้เป็นคนใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้กลายเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดนะครับเพราะหนึ่งในความสำเร็จของมนุษย์เราก็คือในเรื่องของนะครับมุมมองความคิดทัศนคตินี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วล่ะนะครับที่จะทำให้เราประสบสำเร็จนะครับส่วนในเรื่องของโชคชะตาเรื่องของดวงดาวเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นแค่สถิตินะครับที่ ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้นะให้เรารู้แล้วเราก็ระมัดระวังไว้มันก็จะนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน หกสิบสี่ ก็ล่อไป สิบสี่ ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะ เยอะมาก อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไง เขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ